การขึ้นราคาเป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนไม่ใช่ใครก็สามารถทำได้ ในวิดีโอนี้ผมจะมาเจาะลึกเกี่ยวกับศาสตร์การขึ้นราคา และให้กลยุทธ์ที่เพื่อนๆจะสามารถนำเอาไปปรับใช้กับสถานการณ์ของตัวเองได้ครับ สวัสดีครับผมโจ้นะครับผมเป็นที่ปรึกษาทางการตลาดเชิงกลยุทธ์ให้กับธุรกิจในประเทศไทยมามากกว่า สิบ ปีแล้วครับซึ่งการขึ้นราคาเนี่ยเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่ามันเป็นหนึ่งในสิ่งที่ผู้ประกอบการกลัวที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับเพราะการที่เราขึ้นราคาแต่ละครั้งมันตามมาด้วยการเสียลูกค้าโดนบ่นหรืออะไรต่างๆนานาจนธุรกิจหลายแห่งไม่กล้าที่จะขึ้นราคาและยอมที่จะแบกรับต้นทุนเอาไว้ดีกว่านะครับแต่ในสภาวะตลาดที่ต้นทุนมันขึ้นแทบจะทุกวี่ทุกวันแบบนี้มันไม่มีใครแบกรับไหวหรอกครับไม่ช้าก็เร็วเราต้องขึ้นราคาอยู่ดีครับแต่การที่เราจะขึ้นราคายังไงให้มันได้รับผลกระทบน้อยที่สุดต่อธุรกิจของเราเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลยนะครับเพราะในสภาวะตลาดที่ลูกค้าอ่อนไหวมากๆเกี่ยวกับเรื่องราคาเนี่ยเขาพร้อมที่จะเปลี่ยนใจจากเราได้ทุกเมื่อนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยบอกนะครับว่าการขึ้นราคาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนมากๆเลยนะครับแล้วเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าการขึ้นราคาโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยมันจะมีอยู่แค่สามวิธีหลักๆนะครับหนึ่งก็คือเราขึ้นราคาตามคู่แข่งไปเลยคู่แข่งขึ้นเท่าไหร่เราก็ขึ้นเท่านั้นไม่ต้องไปคิดอะไรมากส่วนวิธีที่สองเลยก็คือเราขึ้นราคาตามต้นทุนและสามเลยก็คือเราขึ้นราคาตามกลยุทธ์ที่เราวางเอาไว้ครับซึ่งถ้าเป็นวิธีแรกเนี่ยผมคงไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะครับเพราะแค่ชื่อของมันก็อธิบายตัวเองอยู่แล้วถ้าเป็นวิธีการที่สองที่เราขึ้นตามต้นทุนเนี่ยมันเป็นอะไรที่พูดง่ายแต่ทำยากมากนะครับเพราะต้นทุนเราเพิ่มขึ้นมากก็จริงแต่ลูกค้าจะเข้าใจเราและเลือกที่จะอยู่กับเราต่อไปไหมมันก็อีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นการขึ้นราคาตามต้นทุนในสภาวะปัจจุบันเนี่ยมันทำได้ยากมากครับส่วนที่สามนั่นก็คือการขึ้นราคาตามกลยุทธ์เนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวที่ได้ผลที่สุดแต่มันมีความละเอียดอ่อนสูงมากครับเพราะการขึ้นราคาของเราอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับต้นทุนที่สูงขึ้นก็ได้เราแค่อยากจะมีกำไรเพิ่มเติมเราก็ขึ้นได้จริงไหมครับซึ่งกลยุทธ์ที่เหมาะสมมันจะช่วยทำให้เราบรรลุถึงเป้าหมายนั้นครับแต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าก่อนที่เราจะไปถึงจุดนั้นมันมีสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆที่เราจะต้องทำนั่นก็คือการเช็คอำนาจการต่อรองที่เรามีกับตลาดครับแล้วการที่เราเช็คอำนาจตรงนี้มันเป็นอะไรที่สำคัญมากนะครับเพราะเราต้องรู้ให้ได้ครับว่าถ้าเกิดว่าเราเดินทางผิดไปแล้วลูกค้าจะสามารถเปลี่ยนใจจากเราได้ไหมครับถ้าเขาสามารถเปลี่ยนใจจากเราได้ง่ายนั่นก็แปลว่าเราไม่ได้มีอำนาจการต่อรองกับตลาดนะครับแต่ถ้าลูกค้ายังไงก็ต้องใช้บริการของเราอยู่ดีเนี่ยแบบนี้มันบ่งบอกว่าเรามีอำนาจการต่อรองที่สูงครับซึ่งอำนาจการต่อรองพวกนี้แหละครับมันจะเป็นตัวชี้วัดว่าเราจะสามารถขึ้นราคาได้เร็วแค่ไหนมากเท่าไหร่แล้วที่สำคัญเลยก็คือถ้าเราขึ้นราคาไปแล้วสุดท้ายลูกค้าจะทิ้งเราหรือเปล่าครับดังนั้นเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าการประเมินอำนาจการต่อรองที่เรามีกับตลาดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราไม่ทำไม่ได้นะครับเพราะเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเขามักจะไปลอกเลียนแบบวิธีการของคนอื่นแล้วเอามาใช้กับตัวเองซึ่งมันมักจะไม่ค่อยได้ผลหรอกครับเหตุผลก็เป็นเพราะว่าอำนาจการต่อรองของแต่ละแบรนด์ที่มีกับตลาดเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับการที่เราไปก๊อปปี้จากคนนึงมาใช้กับอีกคนนึงเนี่ยมันทำไม่ได้ครับแล้วถ้าเรามาดูในเรื่องของกลยุทธ์และวิธีการว่าเราจะต้องทำยังไง เพื่อจะสามารถขึ้นราคาแล้วกระทบกับธุรกิจเราน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ ผมจะแบ่งออกมาเป็น สี่ กลยุทธ์ที่ผมมองว่าเพื่อนๆควรจะรู้และจำเอาไว้นะครับ กลยุทธ์ที่หนึ่งเลยก็คือทุกครั้งที่เราขึ้นราคา เราต้องเพิ่มอะไรให้กับลูกค้าด้วยครับ เพราะเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าธุรกิจส่วนใหญ่ที่เขาขึ้นราคาแล้วเสียลูกค้าเนี่ยหนึ่งในเหตุผลนั้นก็เป็นเพราะว่าลูกค้ารู้สึกว่าเขาจ่ายเยอะขึ้น แต่สิ่งที่เขาได้มันยังเท่าเดิมอยู่ครับ ซึ่งถ้ามันเกิดกรณีแบบนี้ยังไงลูกค้าก็จะเกิดการต่อต้านก่อนเสมอนะครับ ถ้าเขาต่อต้านเราแล้วเนี่ย step ต่อไปก็คือการที่เขาไปหาคู่แข่งเรานี่แหละครับ มันก็เลยทำให้เราต้องหาวิธีทำยังไงก็ได้ ที่จะทำให้ลูกค้าจ่ายเยอะขึ้น แต่ความรู้สึกคุ้มค่ามันยังไม่ลดลงครับ มันเลยเป็นเหตุผลที่กลยุทธ์เนี้ยใช้ได้กับธุรกิจที่ลูกค้าเปลี่ยนใจง่ายมากๆครับ ซึ่งผมจะยกตัวอย่างง่ายๆเพื่อนๆเห็นภาพแล้วกันนะครับ เช่น ถ้าเราเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว แล้วมาวันหนึ่งเราต้องขึ้นราคาเนี่ยแทนที่เราจะขึ้นราคาเพียงอย่างเดียว เราเพิ่มขนาดถ้วยให้กับเขาด้วย ถึงแม้ต้นทุนเรามันจะเพิ่มตามไปอีกไม่กี่บาท แต่เรื่องของความรู้สึกลูกค้าเขาจะไม่เกิดการต่อต้านเลยนะครับ ซึ่งในกรณีแบบนี้ลูกค้าส่วนใหญ่ไม่ได้รู้สึกอะไรกับราคาที่มันเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งนี่เป็นแค่ตัวอย่างง่ายๆให้เพื่อนๆเห็นภาพเฉยๆนะครับ ในโลกความเป็นจริง กลยุทธ์อะไรก็แล้วแต่ที่มันช่วยเรื่องของความคุ้มค่า มันจะสามารถใช้ได้กับเกือบจะทุกอุตสาหกรรมเลยนะครับ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆทำธุรกิจที่ลูกค้าเปลี่ยนใจได้ง่าย กลยุทธ์นี้มันจะเหมาะมากครับ ส่วนกลยุทธ์ที่สองเลยก็คือเราต้องเพิ่มตัวเลือกเข้าไปครับ ซึ่งปกติเราต้องยอมรับนะครับว่ามันไม่ใช่ทุกๆกรณีที่เราจะสามารถขึ้นราคาได้ ในบางสถานการณ์โดยเฉพาะตอนที่คู่แข่งยังยืนราคาเดิมอยู่เนี่ย โอกาสที่เราจะขึ้นราคาให้สูงกว่าเขาเยอะๆ มันแทบจะทำไม่ได้เลยนะครับ ดังนั้นในสถานการณ์แบบนี้เราต้องทำยังไงครับ คำตอบเลยก็คือเราต้องเดินหมากโดยการเพิ่ม option ตัวเลือกเข้าไปครับ เช่นจากที่เราเคยขายก๋วยเตี๋ยวชามละ ห้าสิบ บาท แต่ตอนนี้ต้นทุนมันพุ่งแรงมาก จนเราไม่สามารถขายราคานี้ได้แล้วเนี่ย แทนที่เราจะเพิ่มราคาจากถ้วยละ ห้าสิบ บาท เป็นถ้วยละ ห้าสิบห้า บาท เราก็ไปเพิ่มตัวเลือกต่อไป นั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวชามละ หกสิบ บาทครับ ซึ่งก๋วยเตี๋ยวชามละ หกสิบ บาทเนี่ยเราต้องทำยังไงก็ได้ให้มันรู้สึกว่าเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าชามละ ห้าสิบ บาทนะครับ ถ้าเพื่อนๆทำได้ถูกวิธี เราจะเห็นว่าออเดอร์ของก๋วยเตี๋ยวชามละ ห้าสิบ บาท มันจะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆครับ แต่ถ้าในอนาคตมีคนเรียกร้องอยากจะได้ก๋วยเตี๋ยวชามละ ห้าสิบ บาทคืนมา เราก็ทำได้ แต่ถ้าเราเอากลับมาครั้งนี้เราต้องขายในราคา หกสิบ บาทนะครับ ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าวิธีการที่เราเพิ่มตัวเลือกเข้าไปเนี่ย ส่วนใหญ่ลูกค้าไม่รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในราคาด้วยซ้ำนะครับ เพราะเราไปซ่อนมันไว้อยู่ในตัวเลือกใหม่ไงครับ ดังนั้นกลยุทธ์เนี้ยมันสามารถใช้ได้กับธุรกิจเกือบทุกรูปแบบเลยก็ว่าได้ครับ และกลยุทธ์ที่สามนั่นก็คือการขึ้นราคาแบบขั้นบันไดครับ ซึ่งผมบอกเลยนะครับว่ากลยุทธ์นี้ถ้าเราสามารถใช้ได้ถูกต้อง นอกจากมันจะช่วยทำให้เราได้เปรียบตลาดแล้ว มันยังทำลายคู่แข่งเราด้วยนะครับผมจะยกตัวอย่างเคสให้เพื่อนๆเห็นภาพง่ายๆแล้วกันนะครับอย่างในบางธุรกิจเนี่ยต้นทุนมันเด้งสูงมากจนธุรกิจส่วนใหญ่ปรับตัวไม่ทันเช่นธุรกิจอะไรก็ตามที่เขาจะต้องใช้เนยที่นำเข้าจากต่างประเทศครับอย่างถ้าร้านใครขายครัวซองเนี่ยถ้าไม่ขึ้นราคาเยอะๆไปเลยเราก็อาจจะต้องเอาเมนูนี้ออกไปครับเพราะมันสู้ราคาต้นทุนได้ยากมากๆครับดังนั้นในสภาวะแบบนี้ถ้าใครมีทุนที่ดีพอเขาจะสามารถใช้กลยุทธ์การขึ้นราคาแบบขั้นบันไดได้ครับเช่นถ้าเป้าหมายของเราอยากจะขึ้นราคายี่สิบบาทแทนที่เราจะขึ้นราคาเลยทันทีเนี่ยเราสามารถแบ่งยี่สิบบาทนี้ออกไปเป็นระยะเวลาหกเดือนได้นะครับแล้วในแต่ละเดือนเราค่อยขึ้นทีละ สามจุดสาม บาทซึ่งบางคนอาจจะคิดนะครับว่าเฮ้ยคุณโจ้สุดท้ายแล้วมันก็คือการขึ้นราคาอยู่ดีหรือเปล่าซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยเราต้องเข้าใจนะครับว่าการที่เราขึ้นราคาทีละนิดทีละหน่อยจริงๆแล้วมันเป็นข้อได้เปรียบของเราด้วยซ้ำนะครับเพราะเพื่อนๆคิดดูสิครับว่าคู่แข่งของเราในตลาดเนี่ยเขาขึ้นราคาไปแล้วยี่สิบบาทนะครับดังนั้นการที่เราขึ้นราคาแบบขั้นบันไดทีละนิดทีละหน่อยยังไงเราก็จะได้เปรียบคู่แข่งในสายตาของลูกค้าอยู่แล้วนะครับและบางคนก็อาจจะมีคำถามขึ้นมาอีกนะครับว่าเฮ้ยคุณโจ้แล้วหลังจากที่เราขึ้นราคาเป็นยี่สิบบาทเท่ากับคู่แข่งแล้วเนี่ยลูกค้าก็จะกลับไปกินร้านคู่แข่งหรือเปล่าซึ่งผมบอกตรงๆนะครับว่ามันเป็นไปได้ยากเหตุผลก็เป็นเพราะว่าถ้าลูกค้ามาใช้บริการของเราหกเดือนสิบเดือนหนึ่งปีแล้วเนี่ยเขาจะเกิดความเคยชินมากๆครับซึ่งในกรณีแบบนี้มันมีหลายลูกเล่นมากๆที่เราจะสามารถทำให้เขาอยู่กับเราได้ในระยะยาวครับดังนั้นเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าในกลยุทธ์นี้มันจะใช้ได้กับเกือบทุกธุรกิจเลยก็ว่าได้เราแค่ต้องมีเงินทุนมากพอและใจเย็นเท่านั้นเองครับกลยุทธ์ที่สี่แล้วก็คือเราต้องหาฐานลูกค้าใหม่ครับเพราะเราต้องยอมรับนะครับว่าการที่เราขึ้นราคาแต่ละครั้งเนี่ยบางทีราคาที่จะทำให้เราอยู่ได้ฐานลูกค้าปัจจุบันของเราอาจจะไม่โอเคครับซึ่งถ้าเราเจอสถานการณ์แบบนี้สิ่งที่เราทำได้ก็คือต้องทำใจนะครับอย่างมีเคสหนึ่งที่ผมเคยทำงานด้วยเนี่ยเขามีโจทย์ให้ผมนะครับว่าเขาจะทำยังไงเพื่อจะสามารถเพิ่มสัดส่วนกำไรได้เพราะทุกวันนี้ที่เขาเป็นอยู่มันน้อยมากๆครับซึ่งทีมงานของผมเองก็ไปศึกษาตลาดสัมภาษณ์ลูกค้าวิเคราะห์ทุกซอกทุกมุมแล้วแต่สุดท้ายเพื่อนๆรู้ไหมครับว่ามันไม่มีกลยุทธ์อะไรเลยนะครับที่จะสามารถช่วยให้เขาเพิ่มสัดส่วนกำไรจากฐานลูกค้าปัจจุบันได้เพราะลูกค้าไม่เปิดรับที่จะจ่ายในราคาสูงกว่านี้เลยครับสุดท้ายเนี่ยเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าต้องทำยังไงเราก็ต้องหาฐานลูกค้าใหม่เนี่ยแหละครับถ้าไม่ทำแบบนั้นนอกจากธุรกิจจะไม่มีกำไรแล้วเรายังจะต้องเสี่ยงการขาดทุนในระยะยาวด้วยนะครับดังนั้นเพื่อนๆจำไว้นะครับว่าในบางกรณีเนี่ยเราไม่สามารถดันทุลังต่อไปในฐานลูกค้าเดิมได้ถ้าเราอยากจะพัฒนาและขยายธุรกิจต่อไปบางทีเราก็อาจจะต้องหาฐานลูกค้าใหม่ไปเลยครับซึ่งตรงนี้เพื่อนๆต้องประเมินตัวเองให้ดีก่อนนะครับดังนั้นเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าการขึ้นราคาเนี่ยมันไม่ได้เป็นอะไรที่น่ากลัวอย่างที่คิดแต่ด้วยสภาวะตลาดที่มันไม่ได้สู้ดีมากในตอนนี้เราต้องคิดและพิจารณาให้เยอะหน่อยครับเพราะบางทีถ้าเราทำผิดไปแล้วโดยเฉพาะเรื่องของการขึ้นราคาเนี่ยมันจะส่งผลกระทบที่เราไม่สามารถกู้มันกลับคืนมาได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นผมอยากจะเพื่อนๆเอาข้อมูลที่ผมให้ในวิดีโอนี้ไปคิดและวิเคราะห์ให้ดีนะครับว่าในสถานการณ์ของเพื่อนๆเนี่ยเราจะต้องทำยังไง เพราะสุดท้ายแล้วผมเชื่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโจทย์ธุรกิจอะไร เราสามารถแก้และมีทางออกให้มันเสมอครับสำหรับวิดีโอนี้ผมขอให้เพื่อนๆโชคดีนะครับ